และนี่ก็คือออฟใหม่สุดตึงครับผมบวก damage สิบห้าเปอร์เซ็นต์แต่ลดระยะ สิบเปอร์เซ็นต์นะฮะ ซึ่ง drop จาก raid ไฟแบบ Extreme ครับผม และในวันนี้ครับผมจะพาทุกคนไป solo raid ไฟแบบ Extreme กันครับ และเซตที่ผมจะใช้นะครับ ขึ้นไหลด้วยโจนี่ครับผม โจนี่โจสตาร์ตัวนี้ครับ ใส่ออฟระยะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ครับผม เอมิเลียครับ ใส่ออฟระยะ สามสิบ ครับ ดาไซครับ ตัวนี้นะครับ ได้จากการ raid mode ครับผม ใส่ออฟรุ้งครับ ก็จริงๆ ดาไซของผมเป็น shiny นะ คุณผู้ชมสามารถใช้แบบดาไซธรรมดาก็ได้นะครับ ไม่ต้องใช้นี่ก็ได้นะ บอกเลยว่าตึงมากในด่านนี้นะครับคุณผู้ชม หนวดดำครับ หนวดดำธรรมดาเลยครับ ไอจังครับ แล้วก็สปีดวาสกอนครับผม โอเคก็ประมาณนี้ อ่ะ เอมิเลียนี่สุ่มจากตู้แซดได้นะครับ แล้วก็โจนี่ก็สุ่มจากตู้ Stardust นะครับ ที่เป็นกะโหลก เอากะโหลกมา evo ใน raid ใหม่เนาะเราได้เป็นตัวนี้นะครับ ซึ่งเรียกได้ว่า สองตัวนี้นะครับ ดาไซกับโจนี่เนี่ย เป็นตัวแบกของ raid ไฟ Extreme เลยครับผมบอกเลยว่าเล่นง่ายมากๆ มา ถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยครับผมสำหรับเจ้า Sijin Raid ครับ หรือ raid ไฟนั่นเองครับ กดสตาร์ทฮะ บล็อก ที เอช เติมเพชรอนิเมะ Defender เริ่มต้น สิบเก้า บาท ลิงก์ร้านอยู่ใน description มีบริการ map อื่นๆด้วย เช่น Blox Fruits Toilet Tower Defense Murder Mystery มี Robux ขายด้วยนะ อย่าลืมไปตามกันล่ะ โอเคเข้ามาถึงก็อย่าลืมกด Extreme นะครับคุณผู้ชม กดปุ๊บวาง Speed Wagon ครับ เรียบร้อย คูณสามได้เลยครับผม ตรงนี้เราสามารถคูณสามได้จนถึงประมาณ wave สามเลยนะ แล้วก็ wave สี่ผมไม่แนะนำให้คูณสามนะฮะควรแบบเอาเอาก่อนขึ้น wave สี่พอ เออ ประมาณนั้นโอเคตรงนี้ก็เดี๋ยวกดอัพ Speed Wagon ไปรัวๆเลยครับ กดรัวๆเลย กดไปรัวๆอย่าหยุดฮะ อย่าหยุด อย่าหยุด แบบพอมันขึ้น clear wave มันก็จะได้กดด้วยไงคุณผู้ชม กดไปรัวๆฮะ กดไปรัวๆ นี่ กดไป กดไป up ไป up ไป up ไป โอเค ตรงนี้เราก็จะวางไอจังนะครับ ไอจังก็วางให้มันได้ประมาณนี้ อ่า แล้วก็เดี๋ยวคูณหนึ่งเลยครับ แล้วพอมันขึ้น clear wave นะครับ เราจับไอจังได้ทีหนึ่งนะครับผม อ่า มันเดินมาถึงนี่แล้วนะ ขึ้น clear wave ก็กดอัพได้เลย อ่า อัพไปครับ wave ที่สี่ครับ อัพ Speed Wagon สองทีครับ เดี๋ยวรออัพไอจังได้อีกหนึ่งทีนะครับคุณผู้ชม รอนิดนึงฮะ รอหน่อย อร่อยแน่ โอเค เดิน เดินมาตรงนี้นะ เดินมาบริเวณนี้นะครับผมเนี่ย เดินมาบริเวณนี้ หันหน้าไปทางนู้นนะฮะ แล้วก็รออัพไอจังหนึ่งทีครับ เดี๋ยวมันจะมอนเนี่ยมันจะเดินมาถึงประมาณแถวๆนี้ เออ เราก็เตรียมเลย เนี่ย มันเดินมาละ เตรียมตัวครับ มันจะขึ้น clear wave แล้วครับ อัพครับ จากนั้นกดโจนี่มาครับ เตรียมวาง วางไปครับ อัพสองทีครับ กด buff ครับ buff เสร็จปุ๊บ วางเอมิเลียครับหนึ่งรอหนึ่งวิสองวิ อ่าวางเอมิเลียต่อสองอ่า แล้วก็เปิด auto buff ครับ เสร็จแล้ว รออัพ Speed Wagon ครับ มันจับได้อีกหนึ่งทีครับ รอแบบใจเย็นๆ ใจล่มๆ เนอร์ เอ ตุเย่แน่นอนฮะคุณผู้ชมไม่ต้องห่วง ตรงนี้ก็เดี๋ยวผมเปิดเอฟเฟกต์นิดนึงฮะเอ้ยให้มันแบบพอมีแบบกุ้มกิ่มกุ้มกิ่ม อ่า อัพ Speed Wagon ได้หนึ่งทีครับ โอเค พอ wave ที่หกนะครับ ให้เราวางเจ้ามันชื่ออะไรนะ ไอ้ดาดาซุย ไม่ใช่ดาไซเออ แล้วก็อัพ Speed Wagon ต่อครับ ตังที่เหลือครับ อัพไอจังครับ ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะอัพไอจังได้อีกขั้นหนึ่งนะครับ รอนิดนึงฮะ แล้วก็พอตรงเนี้ยระหว่างที่เรารออัพไอจังนะครับ เราเดินมาฝั่งนี้ครับ เดินมาฝั่งซ้ายนะครับ ด้านนี้นะครับ แล้วก็รอฮะ อ้าว อัพไม่ได้ว่ะ โอเค อัพไม่ได้ก็ไม่เป็นไรฮะ <laughs> สงสัยผมพลาดผมลืม โอเค ระวังหนวดดำไปครับ ตั้งเป็น last ฮะ อัพสองทีครับ โอเค แล้วก็อัพ Speed Wagon ต่อฮะ รออัพไอจัง อ๋อ ผมจำผิด ไอจังไอสองพันอะ อัพ wave นี้ เออ ไม่ใช่ wave เมื่อกี้ ขอโทษ ขอโทษ ผม ผมจำผิดเองอะ เออ มัน มันคล้ายๆกันไง จำนวนเงินมันคล้ายๆกันนะ โอเค อัพไอจังไปครับ เตรียมขึ้น wave แปดครับ wave แปดครับ อัพดาไซขึ้นหนึ่งทีครับ แล้วก็ค่อยอัพ Speed Wagon ครับ แล้วก็ รออัพไอจังครับ จริงๆ คุณผู้ชมสามารถเล่นคูณสามได้นะช่วงเนี้ย เออ มัน มันไม่ได้แบบ มันไม่ได้เร็วเกินไปนะครับ เล่นได้ อ่ะ เดี๋ยวผมเล่นให้ดู แต่ว่า อัพไอจังให้ทันด้วยนะคุณผู้ชม อัพไม่ทันนี่ไส้แตกนี่ อัพไป โอเค wave เก้าครับ อัพดาไซขึ้นอีกหนึ่งทีครับ แล้วก็อัพ Speed Wagon ครับ อัพไอครับ เรียบร้อย wave สิบครับ อัพดาไซหนึ่งทีครับ มันจะตีแอร์ครับ อัพ Speed Wagon ครับ แล้วก็อัพไอหนึ่งทีครับ ตังที่เหลือครับ ลงหนวดดำให้สุดเลยครับ โอเค สวยงามครับ สวยงาม wave สิบเอ็ดครับ อัพ Speed Wagon ต่อครับ ไอจังไม่ต้องอัพครับ แล้วก็เอาดาไซมาวางตรงนี้ สองตัว วางไว้ก่อน แล้วก็วิ่งมาข้างหน้าครับ วิ่งมาข้างหน้า เอ่อ เดี๋ยวคูณหนึ่งก่อน วิ่งมาข้างหน้าครับ วางหนวดดำนะครับ แบบนี้นะครับ นี่ ปั๊บ ไอตัวตรงนี้เนี่ยตั้ง last นะครับ ตัวนี้นะ ตัวนี้ ตัวนี้ตั้ง last ส่วนตัวที่หันไปทางนู้นน่ะ ตั้ง first แล้วก็อัพสองทีนะครับ นี่อัพสองทีฮะ จริงๆควรอัพให้สุดไปเลยฮะ ตันไปเลยฮะ ตันไปเลย เออ ลืมลืม โอเค กลับมาที่ตรงนี้ต่อครับ มา ไอตัวนี้นะครับ ปรับเป็น strongest นะครับ ไอดาไซที่อยู่ข้างบนสองตัวเนี่ย ปรับเป็น strongest นะครับ อัพสุดไปเลยครับ อัพสุดไปเลยครับ ปรับ strongest ไว้ด้วย อ่า จากนั้นครับ เอาดาไซมาวางตรงนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่า ห้า โอเค อัพครับ อัพไปครับ เอาไปครับ อ๋อแล้วก็เอมิเลียด้วยเอาเอมิเลียมาวางมุมนี้นะครับหนึ่งตัวนะครับ ปรับเป็น strongest ครับผมลืม อ่า เอาไปให้สุดให้ตันเลยครับมันจะไปตีตัวฝั่งนู้นคุณผู้ชม เอาไว้ตีพวกตัวโกรธให้ตัวโกรธมันวิ่งมาก่อนไม่ใช่อะไรหรอกเออ ตัวโกรธมันจะได้แบบว่าไม่เลือดเต็มเต็มหลอดแล้วเดินมาหาเรานะฮะถ้าอย่างนั้นเราจะบรรลัยนะครับ โอเคเรียบร้อย มาจากนั้นก็กลับมาอัพดาไซแถวแถวนี้ให้มันเสร็จนะครับ ปั๊บแล้วก็ ตรงนี้ปั๊บ อัพไป เรียบร้อยครับหมดแล้วดาไซครบทุกตัวยังดูดิโอเคแปดตัวแล้วดาไซ ตรงนี้ strongest สองเรียบร้อยอ่ะตังที่เหลือก็เดี๋ยวอัพโจนี่ต่อครับ แค่นั้นเอง คุณผู้ชมสามารถย้ายโจนี่มาไว้ฝั่งข้างบนก็ได้นะถ้าคุณผู้ชมอยากย้ายอ่ะเดี๋ยวผมย้ายให้ดู พอดีผมอยากย้ายผมก็ย้ายฮะ <laughs> ย้ายกันง่ายๆอย่างนี้แหละอ่ะ คือโจนี่เนี่ยมันจะตีเป็น Full เอ โอ อี ครับ เห็นปะคือมันตีเป็น Full เอ โอ อี เพราะฉะนั้น มันเฟี้ยวอยู่แล้วดูดิ จะอยู่อยู่ตรงเนี้ยอยู่ตรงนี้ก็ดีแต่อยู่ตรงเนี้ยมันสามารถตีถึงตรงนี้ได้นิดหน่อยเห็นไหม นิดนึงนิดนึงก็ถือว่าเป็น damage เสริมฮะ โอเคจากนั้นครับเอมิเลียครับผมอีกตัวหนึ่งครับตัวนี้ครับ อัพตันเลยครับ เสร็จแล้วเรียบร้อยหมดแล้วฮะ แล้วก็เดี๋ยวขายเอมิเลียตัวนี้ทิ้งเลยครับผม มาวางหนวดดำตรงนี้ครับ เนี่ยตรงกลางเนี่ยระหว่างฝั่งเนี้ยกับฝั่งเนี้ยวางไว้หนึ่งตัวครับ หนึ่ง หันมาที่ตรงนี้ครับดูระยะนะครับอัพไปหนึ่งสอง แล้วก็เอาให้ระยะของหนวดดำเนี่ยเกินมาที่ขอบนี้นิดนึงหรือถึงขอบพอดีก็ได้นะครับอ่ะอัพไปอีกที อ่ะถึงละพอ ตั้งลาดครับ ต่อมาครับหนวดดำอัพฝั่งนี้ครับ ข้างบนครับทีนี้เอาขอบฝั่งเนี้ยให้มาชนฝั่งนี้ หนึ่งสอง สาม สี่ โอเคชนละอันนี้ไม่ต้องตั้งอะไรนะครับปล่อยเป็น first ไว้ หรือจะอัพตันไปเลยก็ได้นะอันนี้แล้วแต่คุณผู้ชมนะครับ มันไม่ได้ fix อะไรมากมาย หลังจากนั้นนะครับให้คุณผู้ชมนะครับคอยสังเกตมอนให้ดีนะครับ อ่าเดี๋ยวมันจะมีมอนแบบระดับเลือด หนึ่ง บี นะครับวิ่งวิ่งมาใช่ไหมวิ่งมาถึงนี่ปุ๊บ แล้วมันจะติดอยู่แถวนี้นะครับ มันก็จะเดินไปเรื่อยๆทีเนี้ย พอมันเดินมาถึงตรงเนี้ยเนี่ยแบบเนี้ยให้เรากดเอมิเลียนะครับกด skill นะครับ แต่ชุดเนี้ยไม่เป็นไรหรอกอันเนี้ยเลือดมันน้อยมันแค่สี่ร้อยล้านสามร้อยล้านมันตุยอยู่แล้วนะโอเคนี่เห็นไหมแตกแล้วนะครับผมเรียบร้อย คือพวกนี้เลือดน้อยไม่เป็นไรเราไม่ต้องไปหยุดเวลาอะไรกับมัน เดี๋ยวเราจะไปหยุดเวลากับพวกตัวเลือด หนึ่ง บี นะครับผมตรงนี้เราสามารถคูณสามได้ ก็ช่วงหยุดเวลานะครับ จะเป็นช่วงที่ตัวโคนมันจะอยู่ใกล้ๆเรานะครับ อยู่แถวๆเนี้ยตัวโคนอ่ะ เออ มันจะตีพวกตัวเลือดเยอะด้วย ตีตัวโคนไปด้วยนะครับ ตัวโคนแตกด้วยอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นช่วงคาบเกี่ยวกันนะครับผม เตรียมตัวครับ ใกล้ได้กดเอมิเลียแล้วนะครับ เอาง่ายๆ ถ้ามันเดินมาถึงตรงเนี้ย เตรียมเลย แต่ต้องเดินมาถึงแบบเลือดเยอะๆนะ ถ้าเดินมาถึงแบบเลือดน้อยๆ ก็ปล่อยปล่อยมันไปครับ พยายามดูที่เลือดมันฮะ เนี่ยร้อยล้านอย่างเงี้ยปล่อยปล่อยมันฮะ ร้อยล้านเนี่ยไม่ต้องสนใจ อ่า อย่างเงี้ยเลือดหนึ่ง บี เนี่ย อันนี้ต้องสนละ อันนี้ต้องสนละฮะ อันนี้ต้องสนละ อ่า เตรียมตัวครับ อ่า กดเลยครับ อ่า โอเค มันเป็นตัว regen เลือดครับ เนี่ย ตัวพวกเนี้ย มาถึงก็กดได้เลย เออ เนี่ยแหละ มันคือตัว regen เลือด พอดีตอนผม test ผมไม่ได้ดูไงว่ามันคือตัวอะไรผมจำไม่ได้ อ่า แต่เนี่ยคุณผู้ชมก็จำไว้ว่าตัว regen เลือด หนึ่ง บี มา ตรงนี้ปุ๊บกดหยุด ประมาณนั้น เอาให้มันอยู่ตรงนี้นะ อย่าให้มันเดินเลยข้ามข้ามโค้งมานะครับ เพราะว่าถ้ามันเดินเลยข้ามโค้งมา คุณผู้ชมจะไม่ได้ตีตัวที่อยู่ข้างหลังนะครับ เออ แต่ตัวพวกเนี้ยไม่เป็นไร อันเนี้ยมัน มัน มันเขาเรียกอะไร มันสบายแล้ว มันจบแล้วอ่ะ มันเป็นชุดสุดท้ายแล้ว เราสามารถที่จะปล่อยให้มันตีอย่างนี้ก็ได้ครับ แต่ชุดแรกอ่ะ คือเราถ้ามันหลุดมาอย่างเงี้ย ทีเนี้ยไอตัวข้างหลังมันไม่โดน damage แล้วมันจะกลายเป็นว่าเราตีมันไม่ทัน แล้วสุดท้ายแล้วมันจะไม่ตุยนะฮะ เออ โอเค ตรงนี้ก็เรียบร้อยครับผม เหลือแค่ชุดนี้นะครับ เป็นตัว เอ่อ ตัวอะไรเนี่ย ตัวลดความเร็ว แต่มันเต่าจังเลย แต่มันก็ใกล้ตุยแล้วด้วย โอเค ก็นั่นแหละครับ ชุดสุดท้ายแล้ว ชุดนี้ตุยก็จบแล้วฮะ ผ่านเรียบร้อย ได้ orb ซึ่งผมไม่ได้ครับ เพราะว่าผมได้ไปแล้ว อืม มันได้รอบเดียวฮะ แล้วก็โอกาส drop orb นะครับ drop หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผม ใครลงผ่านก็ได้เลยนะครับผม เออ ถามว่า orb ตึงไหมก็ตึงสำหรับตัวที่มีระยะที่ไกลอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นตัวที่แบบระยะน้อยอยู่แล้วก็อย่าไปเล่นมันเลย ก็ดูเอาแล้วกัน ว่าเราต้องการระยะแค่ไหนก็ไปลอง test เอาฮะ ถ้าแบบเราไม่ได้ต้องการระยะมันมากก็จัดไปเลยครับ damage มาเบิ่มๆแน่นอน สิบห้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ คิดเอาอ่ะ โหดจัด เออ โอเคเรียบร้อยครับผม จบไปเป็นที่เรียบร้อยครับ ก็สำหรับเซตทีมก็ประมาณนี้วิธีลงก็ประมาณนี้นะครับ <coughs> วิธีลงก็ประมาณนี้นะครับ อย่าลืมนะ สองตัวตรงนี้นะครับ ตั้ง strongest ไว้ เออ ก็ไม่มีอะไรมาก และถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ด้วย แล้วก็คอมเมนต์นะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้า สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย